เดี๋ยวนี้ ผู้คนนิยมเลี้ยงสัตว์กันมากขึ้น และว่าสัตว์ที่เป็นที่นิยมเนี่ย มากที่สุดอันดับต้นๆนี่ก็หนีไม่พ้นแมวนะ คนที่รักแมว หลายคนนะเรียกตัวเองว่าเป็นทาสแมวนะ หรือมิฉะนั้นก็ถูกใครๆล้อนะว่าเป็นทาสแมว เพราะว่าแมวนี่เขามีความเป็นตัวของตัวเองมาก และว่ากันว่าเนี่ยเขามักจะ คิดว่าคนนี่แหละ นะ เป็นข้ารับใช้ของเขา นะ เขาก็เลยทำอะไรตามใจตัว แต่ว่าคนรักแมวจำนวนมากก็ก็ยังเอ็นดูนะ แล้วก็รักแมวทนุถนอมแมว ถึงแม้ว่าจะ ปวดเศียรเวียนเกล้านะเพราะว่า นิสัยเป็นตัวตัวเองของแมวเนี่ยที่อาจจะชอบสร้างความ เดือดร้อน นะ ไป จับนก นะในสวนมากินบ้างแล้ว แอบหนีไปเที่ยวดึกๆบ้างละ หรือมิฉะนั้นก็ แสดงความน้อยอกน้อยใจเจ้าของนะงอน ทำให้เจ้าของนี่ก็ต้อง ตามตื้อนะ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมันมี รายงานข่าวนะการวิจัย นะ เขาศึกษา คนที่เลี้ยงสัตว์นะชนิดต่างๆ แล้วก็พบข้อมูลอันหนึ่งนะเขาได้ข้อสรุปอันหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะน่าเป็นห่วงนะ ก็บอกว่า คนที่เลี้ยงแมวเนี่ย มีโอกาสเป็นโรคจิตเภท เป็นสองเท่าของ คนเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่น คนที่เลี้ยงแมวนี่หลายคนคงจะไม่เชื่อหรือไม่ยอมรับนะ ส่วนคนที่ไม่ได้เลี้ยงแมวก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะแมวเนี่ยมันดื้อ นะชอบสร้างความวุ่นวายเจ้าของก็เลยปวดเศียรเวียนเกล้า นะ แต่จริงแล้วเหตุผลมันมีมากกว่านั้นหรือว่าที่พูดมาไม่ใช่เหตุผลสำคัญนะ เหตุผลสำคัญคือว่าเนี่ย คนที่เลี้ยงแมวเนี่ยมีโอกาสที่จะติด นะ ติดเชื้อ ชนิดหนึ่งจากแมวนะมันไม่ใช่เชื้อแบคทีเรียไม่ใช่เชื้อไวรัสนะมันเป็นปรสิต นะซึ่งถ้าเข้าสู่สมองของคนแล้วเนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ย นะมีอาการ ผิดปกติ เพราะว่ามันมีผลต่อสารสื่อประสาท ที่ สำคัญมากในการทำงานของคนเราในสมอง และไอ้ปรสิตนี่มาได้ยังไงนะ ก็มาจากการสัมผัสกับขี้ของแมว นะ ใน ขี้ของแมวเนี่ยมันจะมีปรสิต ที่ก็จะว่าคงจะเติบโตในกระเพาะอาหาร แล้ว พอถ่ายออกมามันก็มีปรสิตชนิดนี้ติดมาด้วย แล้วถ้าเกิดว่าไปสัมผัสกับขี้ของแมว ก็อาจจะติดเชื้อปรสิตนี้ หรือว่าเชื้อเนี่ยมันอาจจะเข้าสู่ ร่างกายคนเราผ่านน้ำและอาหารที่ไม่ได้ต้มให้สุกนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าคิดนะ ว่าไอ้ปรสิตในตัวแมวเนี่ยมันสามารถจะมีผลต่อ จิตใจของคนเลี้ยงได้ เรื่องนี้ก็ต้องรอการ ยืนยันนะ แต่ที่รู้แน่นอน แล้วก็คือว่าเนี่ย หนูเนี่ยนะ ถ้าหากว่ามันไป รับปรสิตชนิดหนึ่งจากแมวไม่รู้ปรสิตตัวเดียวกันหรือเปล่านะ ไปรับปรสิตจากแมวจากการไปกินขี้ของ แมวเนี่ย ไอ้ปรสิตชนิดนี้มันก็จะเข้าสู่ตัวหนูแล้วก็ไปมีผลต่อสมองของหนู ทำให้มีพฤติกรรมแปลกๆนั่นก็คือว่า มันจะไม่กลัวแมวเลย ปกติหนูเนี่ยแค่ได้กลิ่นแมวนี่มันก็กลัวแล้ว แต่ว่า หนูที่มีปรสิตชนิดนี้อยู่ในสมองเนี่ย มันไม่กลัวแมว ได้กลิ่นแมวก็ไม่กลัวนี่หนำซ้ำยังเข้าเดินเข้าหาแมวด้วย ทั้งที่มันน่าจะหนีแมวตามสัญชาตญาณ แต่มันเดินเข้าหา เพื่ออะไรนะ เพื่อให้แมวกินมัน ทำไม ปรสิตชนิดนี้ถึงบังคับบงการให้หนูเนี่ย เข้าไปเป็นเหยื่อของแมวก็เพราะว่าปรสิตชนิดนี้เนี่ยมัน จะเติบโตได้ดีก็ต้องเติบโตในกระเพาะของแมว แล้วมันทำอีท่าไหนไม่รู้นะมันก็บังคับบงการให้หนูเนี่ย นะ เดินเข้าหาแมวเพื่อให้แมวขยุ่ม ให้แมวขย่ำ แล้วพอแมวกิน เนื้อหนู ปรสิตในตัวหนูก็เข้าสู่ร่างกายของแมว เข้าสู่กระเพาะอาหารของแมวแล้วก็เติบโต ทำให้ แพร่พันธุ์ไปได้เรื่อยๆ ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็ต้องการแพร่พันธุ์อยู่แล้ว แล้วก็มันก็มีวิธีการแปลกๆในการแพร่พันธุ์ นะ เดี๋ยวนี้พอพวกเราเนี่ยปรสิต หลายชนิดเลยนะ มันมีวิธีการที่ฉลาดมาก นะในการที่จะ เผยแพร่เผ่าพันธุ์ของมัน อย่างเช่นเนี่ย มันก็ไปบงการให้หนูเนี่ยนะเดินเข้าหาแมวให้แมวกิน นะ มันจะได้เข้าสู่ ร่างกายของแมวแล้วก็ได้สิ่งแวดล้อมที่ เอื้อให้มันเติบโตได้ เพราะมันเติบโตได้ก็เติบโตใน กระเพาะของ แมวเท่านั้นแหละ นะ อันนี้เดี๋ยวนี้เราพบว่าแล้วว่าเนี่ยปรสิต แล้วก็ แม้กระทั่งแบคทีเรียเนี่ยนะมัน มันมี ผลเนี่ยต่อสมองคนเรามาก นะ ปรสิตเนี่ยไม่ได้มีผลในการบังคับ หนูผ่านการทำงานของสมองนะ แต่ว่า เรายังพบว่าเนี่ย แบคทีเรียในกระเพาะของเราเนี่ย มันก็มีความสำคัญมากนะต่อ การทำงานของสมอง มีผลในด้านที่ดีนะ เพราะว่า สารเคมีหรือสารสื่อประสาทหลายตัวเนี่ยที่สมองหลั่งออกมาเนี่ย มันจะทำงานได้ดีก็ต้องอาศัย สารบางอย่างจากแบคทีเรีย ใน ร่างกายของเราโดยเฉพาะในกระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จึงมีการนิยมให้ กินพวกแบคทีเรีย เติมเข้าไปในร่างกายของเราที่เขาเรียกโปรไบโอติก รวมทั้งกินอาหารที่มันช่วยทำให้แบคทีเรียเติบโตแบคทีเรียดีนะเติบโต เขาเรียกพรีไบโอติก นะ อันนี้คนละเรื่องกับเรื่องไอ้ปรสิตในตัวแมวนะแต่อยากจะพูดว่า เดี๋ยวนี้สิ่งเล็กๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไม่ว่าจะเป็นปรสิตหรือแม้แต่ไวรัสเนี่ยนะ พวกมันมีความสำคัญมากนะต่อ ต่อมนุษย์นะไม่ใช่ต่อสัตว์ชนิดต่างๆเท่านั้น ที่เรารู้แน่แล้วคือมันมีผลต่อสัตว์บางชนิดที่ทำให้มีพฤติกรรมแปลกๆและเดี๋ยวนี้เราก็รู้มากขึ้นนะว่าเนี่ย มันก็มีผลต่อ ความรู้สึกนึกคิด การทำงาน ของคนเราด้วย เรายังมีความรู้เรื่องนี้น้อยนะ แต่เราก็รู้แล้วว่าเนี่ยแบคทีเรียเนี่ย มันไม่ใช่แค่มีตัวร้ายอย่างเดียวนะตัวดีก็มี นะ และขณะเดียวกันปรสิตเนี่ย ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีแค่ดูดอาหารจากร่างกายของเรา แต่ก็อาจจะมีผลต่อการทำงานของสมองของเรา มีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของเรา หรืออาจจะมีผลร้ายทำให้ เกิดปัญหาทางจิตหรือเกิดโรคจิตเภทก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเอ่อ เรียกว่าศึกษากันต่อไปนะแล้วขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ อย่าให้ ปรสิตในขี้ของแมวเนี่ยนะ มันมาเข้าสู่ร่างกายของเราไม่ว่าจากการสัมผัสหรือว่าจาก การปะปนในน้ำและอาหารที่เรา ดื่มกินเข้าไปโดยเฉพาะที่ไม่ได้ ผ่านการต้มสุกนะ เอาละเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังทุมหังคอยตะผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยชาพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตอนสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ปฏิสังขายโยนิโสปิตาปาทังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามาทายนามันตนายนาวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมาสกายาสาธิติยาปนายาวิหิงสุปรติยา วัจริยานุภาหายะ ติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังนอุปาเทสามิ นาราจเมภวิสติอนวันชาตาจาภาสุวิหารโลจาติ